เป็นเธอเองสินะกเวนที่เป็นลูกของเอสคานอร์และเมอร์ลิน แต่ว่าเอสคานอร์นั้นมีลูกได้ยังไงกันล่ะเนี่ย สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 7 to Channel นะครับผม และวันนี้ก็มาตามสัญญานะฮะกับคลิปที่จะได้มีการเจาะลึกและวิเคราะห์อย่างดุเดือดเรื่องของกเวนเมอร์ลินและเอสคานอร์นะฮะ ก็นั่นแหละคลิปนี้ได้มีการ spoil ถึงมังงะในตอนล่าสุดแล้วนะ จากมังงะในตอน 192 ได้มีการเฉลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวของกเวนนั้นคือลูกของเมอร์ลินและเอสคานอร์แต่ก็ยังมีบางจุดที่ฟังและยังงงๆว่าเอสคานอร์นั้นตายไปตั้งแต่ภาค 7 บาปแล้วทำไมเอสคานอร์ถึงยังมีลูกได้ และก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็ต้องพูดถึงความเหมือนและข้อแตกต่างของกเวนกับเมอร์ลินกันก่อนเลย อย่างที่เราได้ทราบในมังงะตอนล่าสุดกเวนนี่คือสามารถไล่เวทได้เหมือนกับเมอร์ลินเป๊ะ นั่นคือมีสายเลือดของแม่มด และยังเป็นผู้ถือครองพลังที่มีลักษณะคล้ายกับซันชาย เป็นการผสมผสานของสายเลือดและพรสวรรค์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในจักรวาลของ 7 บาป เพราะว่าแค่ 7 บาปเองเมอร์ลินคนเดียวเนี่ยก็ว่าโคตรโกงแล้วเอสคานอร์คนเดียวก็โคตรโกงแล้ว อันนี้คือมันแลโกงยิ่งกว่าลูกของอลิซาเบธกับเมเลียดัสอีกอะอย่างทิสตันอะไรอย่างนั้นนะเพราะว่าถ้าเกิดพูดถึงภาพรวมจริงๆเนี่ยพลังของกเวนนั้นค่อนข้างสมดุลมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสามารถทางด้านร่างกาย ความสามารถด้านพลังเวท ส่วนลักษณะนิสัยนั้นก็เป็นคนหยิ่งยโส แต่ว่ายังมีความฉลาดและความใจดีของเมอร์ลินเฮียนี่มันคือความ perfect ชัดๆ สมกับชื่อตอนมังงะตอน 192 ที่เป็นตอนของกเวนที่มีชื่อตอนว่าผู้ทำลายกฎเกณฑ์ คราวนี้เรามาพูดถึงพลังของกเวนโดยภาพรวมกันบ้าง เริ่มจากพลังแรกนั่นก็คือพลังดอลหรือเรารู้จักกันในนามคล้ายกับพลังซันชายนั่นแหละ แต่ว่าพลังเวทนี้เนี่ยไม่ได้มีการเฉลยที่มากมายนัก เรารู้เพียงแค่มันเป็นเหมือนกับการแตกแขนงของพลังซันชายของเอสคานอร์เท่านั้นเองอย่าลืมนะฮะว่าพลังซันชายเนี่ยมันเป็นพลังเวทที่ได้มาจาก 1 ใน 4 พรขององค์เทพสูงสุด แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยมันเป็นยุคโกลาหลแล้วนะฮะยุคแสงสว่างกับความมืดได้จบลงไปแล้วในภาค 7 บาป นี่คือยุคแห่งความโกลาหล ดังนั้นแล้วองค์เทพสูงสุดมันตุยไปแล้วใน The Movie ถ้าเกิดใครได้ดูนะ ดังนั้นแล้วพลังเวทซันชายเนี่ยมันจะหายไปแล้วกลายเป็นพลังเวทดอลหรือก็คือพลังรุ่นอรุณของกเวนเองนั่นแหละ โดยความสามารถของมันเนี่ยไม่ได้แตกต่างอะไรกับพลังซันชายมาก ตัวของกเวนเนี่ยสามารถขยายร่างได้ตามที่เขาต้องการ และยังสามารถสะสมพลังรวมถึงใช้งานพลังได้อีกด้วย มันอาจจะไม่ได้เป็นลักษณะคล้ายกับซันชายที่รู้สึกว่า เอ้ย ต้องโฟกัสที่ตอนเที่ยงนะ พลัง 100% ของซันชายจะสามารถใช้งานได้อะไรขนาดนั้น เพราะว่ากเวนเนี่ยเขาพูดเองว่าเขาสามารถเปิดได้ถึง 100% เลย แล้วมังงะช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ไม่ได้ขยายเลยนะว่า เอ้ยนี่มันใกล้ตอนเที่ยงนะหรืออะไรงั้นไม่ได้พูดถึงนะ สรุปแล้วการเปิดปิดของพลังเวทกเวนเนี่ยค่อนข้างยืดหยุ่นกว่า แต่ถ้าเกิดถามเรื่องพลังแล้วเนี่ยผมยกให้พลังซันชายของเอสคานอร์นั้นมาโดดเด่นกว่า ส่วนเรื่องของอาวุธเนื่องจากว่าพลังเวทของกเวนนั้นเป็นดอเนาะเกี่ยวข้องกับการแตกแขนงของพลังเวทซันชาย ดังนั้นแล้วเนี่ยอาวุธของเขาจึงเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ลิต้า มันแตกต่างจากขวานศักดิ์สิทธิ์ลิต้า ขวานศักดิ์สิทธิ์ลิต้าเนี่ยปักอยู่ที่หลุมศพของเอสคานอร์เป็นการยืนยันว่าเอสคานอร์นั้นตุยไปแล้ว แล้วช่วงด้านบนของคมขวานมันก็ได้หัก ไอ้จุดนั้นแหละมันถูกนำไปเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์ลิต้าให้กับตัวของกเวน คราวนี้เรามาเริ่มเจาะลึกกันบ้าง หลังจากที่ได้พูดข้อมูลเบื้องต้นไปบ้างแล้ว คราวนี้เรามาเริ่มเจาะลึกกันในช่วงแรกนะฮะ เราได้มีการสับสนว่าเฮ้ยทำไมกเวนแม่งเป็นหลานของอาเธอร์วะ คืออย่างนี้อาเธอร์มีพี่ชายชื่อคี ส่วนคีเนี่ยเป็นพ่อบุญธรรมให้กับกเวน เพราะฉะนั้นแล้วคีไม่ใช่พ่อแท้ๆของกเวนนะ โปรดจำเอาไว้ เหมือนกับว่าคีหรือว่าคีเพนดากอนเนี่ยเขาได้รับการไหว้วานมาจากเมอร์ลินและเอสคานอร์ตัวจริง ให้คอยดูแลกเวนที่เป็นลูกของเมอร์ลินและเอสคานอร์นั่นเอง แล้วเอสคานอร์ตัวจริงกับเมอร์ลินตัวจริงอยู่ที่ไหน ต้องยอมรับว่าทั้งเมอร์ลินและเอสคานอร์เนี่ยค่อนข้างซ่อนตัวได้เนียนกริบ เนียนถึงขนาดที่ว่า 7 บาปสักคนไม่มีใครรู้เลยนะฮะ แต่ตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าโกเทอร์รู้ไหม แต่ที่แน่ๆเลยคือเมเรลดัสอลิซาเบธเนี่ยที่ได้มีการกล่าวถึงเมอร์ลินเนี่ยเขาทั้งคู่ไม่รู้ว่าตอนนี้เมอร์ลินไปซ่อนตัวอยู่ไหน ซึ่งเหมือนพวกเขาจะซ่อนอยู่ในจุดที่ใกล้กับอาเธอร์มากที่สุดนั่นคือ ตุ๊กตาคุณปู่และคุณย่าที่คอยดูแลคุณหนูกเวน ดังนั้นแล้วเมื่อเขากลายเป็นตุ๊กตาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของเมอร์ลินและเอสคานอร์เนี่ยเขาทั้งคู่นั้นก็สามารถอยู่ใกล้และก็ดูแลลูกเขาได้ เพียงแต่ว่าเขาไม่บอกความจริงว่าพวกเขานั้นคือพ่อและแม่ตัวจริงของกเวน เพราะว่าเขาทั้งคู่นั้นกลัวว่ากเวนจะไม่สามารถรับได้กับสภาพของเขาทั้งคู่ที่ได้อยู่ในสภาพแบบนี้ แต่มังงะก็ยังไม่เฉลยอีกว่าทำไมเขาทั้งคู่เนี่ยถึงอยู่ในสภาพเป็นตุ๊กตาแบบนั้นกันล่ะ คือแน่ล่ะไอการอยู่ในสภาพตุ๊กตาแบบนั้นมันมีข้อดีเลยคือสามารถสอนกเวนได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้พลังเวทที่เมอร์ลินนั้นถนัด หรือว่าจะเป็นการควบคุมพลังดวงอาทิตย์ของเอสคานอร์ที่ตัวเขานั้นถนัด ทุกอย่างเนี่ยมาแลเหมือนเป็นข้อดีเนาะทำให้เขาได้อยู่กับลูก ดังนั้นแล้วเราจะสามารถคิดอีกมุมหนึ่งได้ว่าทั้งเอสคานอร์และเมอร์ลินเนี่ยเขาทั้งคู่อาจจะเต็มใจมาอยู่ในจุดนี้ก็ได้ จุดแห่งตุ๊กตา และในช่วงเปิดซีซั่น2ของมังงะนะฮะซีซั่น2ของมังงะนะผมย้ำนะฮะไม่ใช่ซีซั่น2ของแอนิเมะเนาะที่ได้มี time skip 2 ปีอะตอนนั้นเราได้เห็นนิมิตหรือว่าอนาคตที่ได้เกิดจากกินีเวีย เราเห็นฉากที่อาเธอร์ยกพวกมาโจมตีเลียวเน็ตและฝั่งของเมโลดัสเนี่ยก็ออกมาปกป้อง ตอนนั้นเราเห็นเลยว่าอาจจะมีเมอร์ลินอยู่ด้วยจริงๆ แต่ว่าในฉากนั้นเนี่ยมันไม่มีเงาของเอสคานอร์เว้ยมันมีเงาปริศนาที่ลักษณะคล้ายกับเมอร์ลินเพียงคนเดียวเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้กเวนนั้นจะเกิดจากเอสคานอร์กับเมอร์ลิน แต่ก็ยังไม่มีอะไรที่สามารถ confirm ได้ว่าเอสคานอร์นั้นยังไม่ตาย อย่าได้ลืมนะฮะว่าในตอนที่เอสคานอร์ได้ตายไปเนี่ยเขาได้ตายจากการใช้พลังซันชายที่เป็นพลังขององค์เทพสูงสุดหนึ่งในพรนั้นเนี่ยมันเกินกว่าร่างของมนุษย์จะสามารถรับได้ ดังนั้นแล้วเอสคานอร์เนี่ยจึงได้ตายไป ไอฉากตายฉากนั้นนะยืนยันกี่ทีก็ยืนยันได้เลยว่าเอสคานอร์แม่งตายจริง แต่ว่าการที่เอสคานอร์สามารถมีลูกได้เนี่ยก็เกิดจากหลายอย่างที่ชาวเน็ตได้มีการคิดวิเคราะห์กัน เริ่มจากอย่างแรกเลยคือ1นะปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ที่คาเมลอตและคาเมลอตเนี่ยก็สามารถฟื้นคืนคนตายได้ เพียงแต่ว่าคนตายที่ได้ฟื้นคืนมาเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายภาพลวงตา อันเนี้ยชาวเน็ตจึงได้คิดว่าเอสคานอร์อาจจะเป็นเพียงแค่หนึ่งในภาพลวงตาเท่านั้น แต่ไม่รู้ทำที่ท่าไหนได้ลูก และทฤษฎีต่อมาเลยคือเมอร์ลินนั้นใช้พลังบางอย่างเพื่อเก็บวิญญาณของเอสคานอร์ไว้ และจากนั้นก็นำวิญญาณของเอสคานอร์มาบรรจุลงที่ตุ๊กตาคุณปู่ที่ใช้ในการเลี้ยงดูกเวน ขอร้องอย่าได้โปรดลืมสิ่งนี้ไปว่าเมอร์ลินนั้นเก่งกาจเรื่องเวทมนต์มากแค่ไหน รวมถึงการใช้พลังเวท infinity เขาอะมันไม่จำกัด เพราะฉะนั้นแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้ สุดท้ายเรามาบีบตอนจบกันก่อน สิ่งที่เราสามารถมั่นใจได้เลยคือกเวนนั้นคือลูกของมารินและเอสคานอร์จริงๆ แต่ว่าเอสคานอร์ตัวจริงเนี่ยฟื้นคืนชีพมาในรูปแบบมนุษย์ไหม ไม่ใช่ เอสคานอร์อาจจะมาในรูปแบบของวิญญาณซะมากกว่า ดังนั้นเราไม่สามารถพูดอย่างเต็มปากว่าเอสคานอร์จะสามารถกลับมาต่อสู้ได้ ในศึกสุดท้ายที่ฝั่งของ7บาปจะต้องต่อสู้กับอาเธอร์ แต่ว่าเมอร์ลินตัวจริงนั้นยังอยู่แน่นอนและยังอยู่กับลูกเขานั่นก็คือกเวนกับตัวของเอสคานอร์รวมถึงเราสามารถ confirm ได้เลยว่าเมอร์ลินที่อยู่กับอาเธอร์เนี่ยเป็นตัวปลอมทั้งหมด และเราก็ยังไม่ทราบถึงประเด็นที่ว่าทำไมเมอร์ลินเนี่ยถึงได้สั่งสอนอาเธอร์ล้มเหลวจนอาเธอร์ได้เป็นแบบนี้ทั้งที่ตอนจบ7บาปเราก็ยังเห็นว่าเมอร์ลินยังอยู่เคียงข้างอาเธอร์เสมอ จนผมคิดว่าทั้งสองคนเนี่ยอาจจะมีลูกด้วยกันได้ซ้ำนะ แต่เหมือนในปัจจุบันเนี่ยไม่มีมิตรแท้หรือว่าศัตรูถาวรจริงๆ เพราะว่าศัตรูที่ได้ต่อสู้กับกเวนในศึก แกดิเอเตอร์เฟสติวัล อย่างบาลินเนี่ยเขาก็เริ่มมาใกล้ชิดกับกเวนมากขึ้นแล้ว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่มันยังไงกันล่ะเนี่ย อย่าบอกนะว่ากเวนจะได้คู่กับชายที่ได้มีฉายาว่าผู้อยู่ยงคงกระพัน ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นก็ไม่แย่ ถึงแม้พลังเวทของบาลินจะโดนเฉลยแล้ว แต่ถ้าเกิดคู่นี้ลงเอยกันเนี่ยมันก็จะลงล็อกพอดีนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราหาเรือจับคู่กันจริงๆ เราจะเริ่มจับคู่แล้วว่าเพอร์ซี่ก็คู่ได้ทั้งนาซีและก็แอน ทิซันก็มีไอโซอยู่แล้ว แลนสล็อตก็มีกินิเวีย ดังนั้นแล้วก็นี่แหละบาลินกับกเวน แต่ระวังเจอเอสคานอร์ตบหัวนะบาเลน <laughs> ถ้าไงก็ต้องขอบคุณคน donate เดือนนี้ด้วยนะฮะ นั่นก็คือคุณบีมที่ donate มาทาง True Wallet 10 บาทนะครับผม เป้าในการ donate ครั้งนี้เดือนนี้ก็ 200 เท่าเดิมนะฮะ ก็ช่วยกันปิดเป้าหน่อยนะครับผมอีกประมาณ 193 บาท <laughs> นะครับ ก็ลิงก์ donate อยู่ด้านล่างนะฮะ กดได้เลย คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ